ย
รับคุณ โอ้รอฟังข่าวดีนะคะ
ได้บ่อยถามข้าวถามข้าว
กินขนมค่ะกินขนม
เอาถามได้สองป้าแตนไลฟ์สด
เออแต่มามาสิบอกนะ
ใครถือช่องป้าแตน
ขึ้นขึ้นเองไง
สวัสดีทุกคนนะคะร้อยสี่สิบท่านนะคะ
ไม่เห็นช่องป้าแตนเด้งมาเนี่ย
อืม
ป้าแตนไลฟ์สดเยอะ
ขึ้นไลฟ์สดหรือว่าทำคลิป
อันขากล้องมากๆอีกไหมครับ
แกจะไลฟ์อยู่ตรงไหนล่ะ
ช่องช่องป้าแตนนะครับ
อ๋อ
นี่ไลฟ์อยู่นี่
มีนาล่ะ
บามืดเอามา
สวัสดีน้องแอนขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอบอุ่นกับลุงป้าช่องป้ากำลังไทยทอดสดค่ะพอดีแหละหนูจะได้พักเครื่องนะเพราะว่าสิบเจ็ด ใกล้จะหมดแล้วแบตนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชม
บามืดขึ้นไลฟ์ไง
คับข้างเลยนะคะจ้ะก็ฝากเป็นกำลังใจช่องป้าแตน
สวัสดีค่ะเอฟ ซี
บามืดเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยขึ้นไลฟ์ให้ป้า
นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณแอดมินช่องด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวติดตามกัน ไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กี่ชั่วโมงแล้วแอน
บ๊ายบายจ้ะกระโดดไปช่องป้าแตนได้เลยนะคะ
กี่โมงแล้ว เจ้าไลฟ์กี่ชั่วโมง
โอ้หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว
อ๋อ
ป๊าด
คนดูกี่หมื่น
ปัง
ฮะ
ปัง
ดีใจนั่น
ผู้ติดตามก็ปัง สติกเกอร์ก็เยอะ
โอ้ดีใจด้วยเด้อได้สติกเกอร์
อุ้ยมีคนดูช่องยายสมรร้อยสามสิบเอ็ดคน
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจจนน้ำตาแทบไหลเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็มาใหม่นะคะ
พักเครื่องก่อนพักเครื่อง
แอนจะเป็นปีแล้วนะนี่คนดูช่องยายแบบนี้น่ะ
อืม
ปกติห้าคนสิบคนก็รู้แล้ว ปกติสิบคนก็รู้ละ
เนอะ
เนี่ยช่องเขาไม่เคยตกก็คือช่องเนี่ย
อืม
เออเนี่ยช่องนี้เขาไม่เคยตกเขาไลฟ์มันดูสองร้อยสองร้อยสามร้อย
ขอบคุณนะคะ
สติ๊กเกอร์ก็ได้ดีด้วย
สวัสดีค่ะ มาดามบุตรดีฮอกไกโดสวัสดีค่ะ
อืม
คุณมาดามบุตรดีฮอกไกโดสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดามบุตรดีฮอกไกโดเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับยายสมรนะคะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณมาดามบุตรดีฮอกไกโดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะโอ้ยมารอบนี้จำไม่ได้เลยนะคะ สวยขึ้นกว่าเดิมเลยนะ คุณภาษาอังกฤษสู้ๆค่ะ คุณป้าน้อยนะคะ คุณป้าน้อย คุณภาษาอังกฤษขอบคุณยายนอมนะคะสวัสดีค่ะ คุณยายนอม คุณยายนอม
เดี๋ยวยายจะพาไปตรงนู้นนะเอฟ
คุณดวงเดือนนะคะ
ซี
คุณทะเลแห่ง
โอ้ยฮอน นี่พามือนี่
ไหนลูกเจ้า
อืม
โอ้วันนั้นเหรอ
มีทนายอุทัยด้วย
สวัสดีนะครับผมอันนี้นาตายนะครับนาตาย อันส่องเพิ่นจะคนเหรอวะหาร้อยแล้ว แล้วมากกับไผพญาหนุ่มหมดมานำบ่เนี่ย โอ้มานำแต่ นาตายว่าซั่น ได้แล้วเนี่ยจักของผู้ใดบุ ถามเอาเบิดแล้วค่อย
อันนั้นเขาเสียบเขาเสียบไว้นี่นะ
พี่ต่ายมาให้กำลังใจพี่สาววะท่าน อ้าวน้าต่ายก็มาวะท่านวะ เราจากเรามาจังแล้วไม่ใช่อันนี้ แม่แม่จะให้ช่องอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ช่อง TikTok เจ้าละบัดนี้
ขอยก็เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่ง
เออเอาไปทำเบิ่งของเพื่อนแต่ที่หลังเจ้าเข้าไปในช่อง
สวัสดีทุกคนเด้อจ้าดูชิ
TikTok ข่อย อันเจ้าก็ส่งของขวัญให้ข่อยได้แม่
ขนาดตาย
วันเขาไปยิงซื้อๆเขาไปทักเล่าซื้อวันนี้แหม่พี่น้อง
อันเสียเวลาไปทางนั้นก็บ่แห้ง
เสียเวลาไปทักว่าสัตว์แบบพี่น้อง
เปิดไปพ่อ
ไลฟ์อยู่บอก
เปิดไปพ่อเสียเวลา
สมเปิดไปพ่อเนี่ย
เมื่อกี้ทำคลิปหรือทำอะไร
มันข้างบางที่เปิดไว้แล้วอันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันข้างก็คอยเขาไปเบิ่ง
เออ โอ้คอยนึกว่าเจ้าเขา
ทำไมเป็นเพจ
ไปไป หาบ่เห็นเลยค่ะ
หกร้อยกันหยุดเลย เสียไลฟ์ไม่เคยตกอยู่แล้วอ่ะทำไมไม่ไม่ไลฟ์เอา
บ่ดอกค่ะมันอันนี้มันก็โทรหา
คุณลินลินไม่เจอกันนาน
เหรอ ไลฟ์ยาวเขาดูแล้วก็ดูนั่นแหละ
สวัสดีนะครับผมอันอันนี้สวัสดีนะครับผมสองลุงพลป้าแตนนะครับผม
ไหนว่าไลฟ์
อ่า
เพิ่นบ่ได้ตั้งใจอัน
โอเลี้ยงนู่นคุณนิสาโกเลี้ยงตั้ง
อ่านอ่านเลยเด้
สามสิบแก้วยานิสา
ไปช่างเหนื่อย
ตั้งแต่แค่สองเพิ่น
ต้องมาน้ำ
แล้วใครจะไปจ่าย
ขอยกะข้าโมขอยกะเอ๋อกะกะ
เขาจ่ายแล้ว
ขอยกะอ่านมันขอยจะเอิ้นเจ้ามาที่เจ้ากะอ่านช่องเอื้อยเจ้าตัว
เนี่ยพี่เสือก็ได้กินแล้วนี่
หนูไปเอาเอง
ช่องเอื้อยเจ้าดินี่
เจ้าก็ไปสั่งเขาสั่งจ่ายแล้ว
ตาตาบ่ค่อยเห็น
ยายไม่ต้องเอาเองหรอกรอให้เขามาส่งก็ได้ประมาณสี่ทุ่ม
โดเรมอนก็มาว่าซั่น
อยู่ตรงไหนอยู่มีกี่คันอยู่ข้างในมีคันเดียวบอก
อันสามีเล่าดิสามีเล่าดิเป็นโดเรมอนข่อยเอิ้นพ่อใหญ่โดเรมอน
ห้าคัน
แล้วเอาคันไหนก็ได้
ก็บ้าแล้ว
วันวันข่อยเอิ้นเองเนี่ยเมียเล่าเป็นคนพาเอิ้น
เหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเอาคันไหนล่ะ
แต่แต่แต่สมัยตะกี้เมียเล่า
ก็ถามหมิวที่หมิวไปเอามาให้
น้องมิว
พาข่อยเอิ้นว่าพ่อใหญ่โดเรมอนว่าซั่น
ทุกคนนะ
เดี๋ยวเขาก็ออกมา
เล่าก็เป็นผู้อัน
ตอนไหนอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะว่าคนเขาเยอะ
ว่าเจ้าต้องซื้ออันซื้ออหย่างวะ
โอ
ใจแอนได้กว่าเจ้าบอนโดเรมอน
้ ถ้าไปก็รอนานเลยใช่ไหมลูก
ซื้อหยังก็ได้ตัวข่อยเอิ้นตัวข่อย
<laughs> หมิวก็บอก